สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนทิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 369 ถึงตอนที่ 370 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดเนทเข้ามาเนื่องจาก มีหลายท่านโดเนทเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมรวบยอดให้ แปะสลิปเป็นคลิปหน้าทีเดียวเลยก็แล้วกันสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนก็สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ชาวจินถิงซานนะครับ ได้บุกมาถึงยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสถานที่ตั้งของสำนัก ลั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้นะครับ หลังผ่านเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมาสักพักหนึ่ง ในส่วนของกำลังเสริมของสำนักลั่วอย่างสำนักเทียนและสำนักยุนก็ได้มาถึง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่ออยู่ต่อหน้าของเหล่าผู้อาวุโสจากจินทิงซานอย่างเล่งลั่ว รวมไปถึงฟานลี่เทียนนำซ้ำนะครับยังได้หัววูเต๋าเพิ่มมาอีกคน พวกเขาต่างก็ต้องเปลี่ยนความคิด เพราะว่าการที่จะปะทะกับ 3-4 คนนี้นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย ด้วยความแข็งแกร่งของฟานลี่เทียนนะครับ ที่แสดงไปให้กับทุกคนได้เห็นก่อนหน้านี้ เขานั้นโชว์เทพนะครับ ตบ ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักลั่วไปเป็นที่เรียบร้อยหนำซ้ำมันยังสามารถจัดการด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว พวกเขานะครับ ไม่อยากที่จะขัดขืนต่อไป เพราะว่าถ้าขัดขืนต่อไปนะครับ มีแต่จะทำให้ได้รับความอับอายไปซะเปล่าๆในตอนนั้นเองนะครับ ลู่โจที่อยู่บนรถม้าในที่สุดเขาก็ได้เอ่ยปากพูดออกมา หยุนเทียนลั่วออกมาซะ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  เสียงของลู่โจนะครับ มันเต็มไปด้วยความลึกล้ำและดังก้องกังวาน เรื่องแปลกประหลาดได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งแล้ว เสียงของลู่โจนะครับ ได้ แผ่ออกไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด อีก 9 แห่ง มันเป็นเสียงที่แผ่ออกมาจากรถม้าลอยฟ้าเพียงเท่านั้น ผู้คนจาก3สำนักต่างก็เหลือบมองไปที่รถม้า สีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตื่นตกใจ หรือแม้แต่กังวล ทุกๆคนนะครับ ได้แต่เหลือบมองไปที่คลื่นเสียง ปรมาจารย์แห่งจินทิงศาสตร์เป็นผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบจริงๆอย่างนั้นเหรอ นี่นั้นมันเป็นพลังที่เกินกว่าจะจินตนาการไปแล้ว แม้แต่ลิงลัวและฟาลี่เทียน ผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบเองนะครับ ยังตกตะลึง พวกเขาทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าเคล็ดวิชานี้เป็นเคล็ดวิชาของสำนักไหนกันแน่ ไม่ว่าวิชาจากลัทธิขงจื้อหรือเคล็ดวิชาของชาวพุทธเอง ก็ยังคงมีเครื่องเสียงที่ทรงพลังแต่กลับกันนะครับ วิชาของลัทธิเต๋านั้นเป็นวิชาที่มี เป็นวิชาที่ มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยที่สุดในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะถือได้ว่าอ่อนแอด้วยซ้ำไปแต่ถึงแบบนั้นคลื่นวิชาเสียงที่ถูกปล่อยออกมานั้นมันกลับยอดเยี่ยมมากมันเป็นพลังที่เสียงนั้นสามารถทะลุม่านพลังรวมไปถึงเขตแดนต่างๆได้อย่างง่ายดายมันเป็นพลังที่กระเพื่อมไปทั่วทั้งหุบเขาแห่งนี้ เมื่อคลื่นเสียงได้จางหายไปทุกคนต่างก็นิ่งเงียบสนิทไปไม่มีใครกล้าจะส่งเสียงหรือขยับไปไหนผู้อาวุโสทั้งสามนะครับและเราสาวกอีก100 คนที่ลอยอยู่ ด้าน กลางอากาศนั้นต่างก็มองไปยังดินแดนคุณธรรมแห่งสวรรค์มันเป็นสถานที่ที่ปรมาจารย์แห่งสามสำนักหยุนเทียนลั่วฝึกอยู่อย่างสันโดษนั่นเอง หมู่เมฆนะครับได้แยกตัวออกจากกันม่านหมอกเองก็สลายหายไปในตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งขึ้นมาอีกครั้งทะเลหมอกที่อยู่รอบๆดินแดนแห่งคุณธรรมนั้นต่างก็ถูกลมลึกลับพัดพาไปและแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับที่ใจกลางแดนแห่งคุณธรรมจู่ๆก็มีเสียง คลื่นพลังอันแข็งแกร่งกระเพื่อมออกมามันทั้งลึกล้ำและแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ในเสียงนั้นก็ดังขึ้นนะครับเต็มไปด้วยความรำคาญอยู่ในนั้น พวกเจ้าระวังปากเอาไว้ไว้ไว้ ผู้คนจากสามสำนักนะครับต่างก็จ้องมองไปยังทิศทางที่ เราผู้คนจากจินจิงซานมองไปทุกๆคนนะครับกำลังชื่นชม พลังปราณที่กระเพื่อมออกมาจากดินแดนแห่งคุณธรรมพลังนั้นไม่ได้ก่อตัวกันเลยนะครับก่อนพลังนั้นได้ก่อตัวกันก่อนที่จะสลายกลายเป็นพลังฝ่ามือซัดเข้าไปที่แก้มของสาวกทั้งสามสำนักตูม ตูมท่านปรมาจารย์เมตตาข้าด้วยท่านปรมาจารย์เมตตาข้าด้วยเหล่าสาวกทั้งสามตามนักนะครับต่างก็คุกเข่าก่อนจะร้องขอความเมตตาอย่างพร้อมเพรียงกัน ชายชราผมสีขาวนะครับได้สวมใส่อาภรณ์สีขาวทั้งตัวกำลังเดินมาหาทุกคนจากดินแดนแห่งคุณธรรมชายคนนั้นได้ เดินผ่านระยะทางกว่าหลายร้อยฟุตด้วยการย่างก้าวเพียงแค่ครั้งเดียวใช่แล้วแค่ก้าวเดียว บัดนี้นะครับทุกย่างก้าวที่ชายคนนั้นเหยียบย่ำมักจะมีวงกลมนะครับเป็นแสงแห่งอภินิหารปรากฏขึ้นมาเพียงแค่ไม่กี่อึดใจเท่านั้นชายชราชุดขาวนั้นก็มาถึงยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววุฟวุฟเปิดตัวมาอย่างเท่เลยนะครับบอกเปิดตัวมาโคตรเท่นะครับสำหรับชายคนนี้เหล่าสาวกทั้งสามต่างก็คุกเข่าก่อนจะทักทายชายชราคนนั้นอย่างพร้อมเพรียงกันท่านปรมาจารย์ในตอนนั้นเองนะครับก็มีชายสามคนพุ่งเข้าไปหาชายชราไม่พริบตาเดียว ทั้งสามคนล้วนแล้วแต่ใช้สุดยอดเคล็ดวิชาเพื่อที่จะมาให้ถึงชายชราให้เร็วที่สุดและแล้วทั้งสามรีบคุกเข่าลงในทันที ข้าเจ้าสำนักหยุนคนปัจจุบันหยุนวู่จีขอคารวะท่านปรมาจารย์ข้าเจ้าสำนักเทียนคนปัจจุบันหนานกงเว่ยขอคารวะท่านปรมาจารย์ ส่วนข้าเจ้าสำนักลั่วคนปัจจุบันเฟิงอี้จือขอคารวะท่านปรมาจารย์ ผู้ฝึกยุทธทั้งสามคนนะครับ ที่เพิ่งปรากฏตัวออกมานั่นก็คือเหล่าเจ้าสำนักผู้นำปัจจุบันของทั้ง3สำนักหยุนเทียนลั่วนั่นเอง การที่พวกเขานะครับไม่ปรากฏตัวออกมาเพื่อทักทายปรมาจารย์ของตัวเองแบบนี้นั้น การที่พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาเพื่อทักทายปรมาจารย์ของตัวเองในขณะที่เหล่าสาวกทั้งหมดได้ทักทายไปหมดแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทจนเกินไปชายชราในชุดขาวนะครับผู้มีหนวดเคราประมาณ1ฟุตก็ได้ใช้พลังฝ่ามือซัดไปที่แก้มของเหล่าสาวกจากระยะไกลชายคนนั้นก็คือปรมาจารย์แห่งสามสำนักหยุนเทียนลั่วนั่นเองเขาคือผู้ก่อตั้งนะครับสำนักหยุนสำนักเทียนสำนักลั่วเขาเป็นเพียงคนเดียวนะครับที่ลู่โจรู้สึกว่าควรค่าที่จะพูดคุยด้วยในสามสำนักนี้หยุนเทียนลั่วโบกมือของตัวเองนะครับในตอนนั้นพลังฝ่ามือทั้งสามก็ได้พุ่งเข้าใส่หยุนวู่จีหนานกงเว่ยและเฟิง อี้จือนะครับก็ไอพวกเจ้าสำนักทั้งสามคนปัจจุบันของสำนักหยุนสำนักเทียนสำนักลั่วนั่นเองพัวพัวพัวโดนตบเรียงตัวพลังฝ่ามือที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นมันแม่นยำผู้นำทั้งสามสำนักไม่แม้แต่พยายามหลบเลี่ยงการโจมตีนี้นะครับทุกๆคนต่างก็ล้วนแล้วแต่ถูกตบหน้า ล้วนแต่ถูกตบหน้าแต่โดยดีนะครับ แก้มของพวกเขานะครับทั้งสามต่างก็มีรอยแดงมันเป็นรอยที่ดูคล้ายกับถูกพลังความร้อนซัดเข้าใส่ไม่ใช่ว่าเราเจ้าสำนักไม่สามารถหลบการโจมตีหรือโต้ตอบไม่ได้แม้ว่าจะมีฐานะสูงส่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่มีใครกล้าตอบโต้ต่อหน้าผู้เป็นปรมาจารย์ของตัวเองเหล่าสาวกทั้งสามสำนักต่างก็ สับสนพวกเขาไม่รู้เลยว่าปรมาจารย์คนนี้นั้นลงโทษพวกเขาเพื่ออะไรหยุนเทียนลั่วไม่แม้แต่จะใยดีในขณะที่พูดต่อ พวกเจ้ากล้าดียังไงไม่ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติของข้ากันฮะ และแล้วนะครับเพียงแค่ประโยคเดียวเหล่าสาวกทั้งสามสำนักก็เข้าใจทุกอย่างพวกเขารู้แล้วว่าจินจิงซานแท้ที่จริงแล้วยิ่งใหญ่และทรงอำนาจมากแค่ไหนแม้แต่หยุนเทียนลั่วผู้เป็นปรมาจารย์ของพวกเขายังต้องปฏิบัติต่อจินจิงซานอย่างสุภาพ พวกเราผิดพลาดไปแล้วท่านปรมาจารย์ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วย เหล่าผู้นำจากสามสำนักนะครับต่างก็ก้มศีรษะลงอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งสามรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไปแต่หยุนเทียนลั่วไม่ได้สนใจอะไรตัวเขาก้าวไปที่ด้านหน้าต่อเมื่อเห็นแบบนั้นเล่งลั่วและฟานลี่เทียนก็ได้คารวะให้กับหยุนเทียนลั่วก่อนจะหลีกทางให้กับชายชราคนนั้นเมื่อเดินไปเพียงแค่19นะครับหยุนเทียนลั่วได้ขมวดคิ้วก่อนจะพูดขึ้นมาพี่จีตอนนี้ท่านก็แก่มากแล้วเหตุใดท่านถึงเลือกมาที่นี่แทนที่จะอยู่ที่หุบเขาของท่านกันล่ะ หยุนเทียนลั่วเจ้าน่ะ ก้าวขาข้างหนึ่งไปในโลงศพแล้วถ้าหากข้ามาช้ากว่านี้เจ้าก็คงเหลือแต่กองกระดูกแน่ลู่โจสะบัดแขนเสื้อของตัวเองนะครับก่อนจะบินออกจากรถมาตัวเขาได้เอามือไขว้หลังก่อนจะบินข้ามตัวของหยุนเทียนลั่วไป สีหน้าของหยุนเทียนลั่วได้เปลี่ยนแปลงไปตัวเขาได้แต่ถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อท่านดูอ่อนวัยกว่าข้าเสียอีกข้าไม่คิดเลยว่า ข้านั้นจะสามารถทนอยู่แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนลู่โจวมือข้างหนึ่งไขว้หลังไว้เช่นเดิมนะครับก่อนจะใช้มืออีกข้างหนึ่งลูบเข่า แล้วข้าจะไม่ได้รับการต้อนรับอย่างนั้นเหรอหยุนเทียนลู่รีบโบกมือนะครับข้าดีใจจริงๆที่สหายเก่าแบบท่านมาเยี่ยมเยียนข้าต้องขอโทษแทนเหล่าสาวกที่โง่เง่าของข้าด้วย เอาล่ะดูแล ท่านปรมาจารย์ให้ดีหยุนเทียนลั่วได้พูดออกมานะครับในขณะที่โค้งคำนับให้กับลู่โจเหล่าสาวกทุกคนต่างก็หวาดกลัวทุกคนไม่เคยเห็นปรมาจารย์ของพวกเขานะครับก้มหัวให้กับใครมาก่อนและยังเป็นธรรมดาที่ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เชิญทางนี้หยุนเทียนลั่วทำท่าทีเชิญชวนออกมาลู่โจตอบรับข้อเสนอแต่โดยดีและบินตามไปเล่งลั่วและฟานลี่เทียนก็ได้บินตามหลังไปติดๆท่านปรมาจารย์ ข้าเองก็อยากไป ท่านอาจารย์ข้าเองก็อยากไปหยวนเอ๋อนะครับ ก็อยากที่จะลงไปด้วยนางรู้สึกเบื่อที่ต้องอยู่บนรถม้าแล้วหยวนเอ๋อนะครับรีบบินลงมาก่อนจะบินไปหาลู่โจหยุนเทียนลั่วได้จ้องมองไปที่หยวนเอ๋อก่อนจะกล่าวชมเชย เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมมากการจะหาคนแบบนี้เจอไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะคิกคักนะครับก่อนจะบินไปหาลู่โจลู่โจส่ายหัวก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อ เจ้าเองก็สั่งสอนศิษย์ตั้งหลายคนไม่ใช่หรือยังไงกันหยุนเทียนลั่วหัวเราะก่อนจะตอบกลับออกมาเฮ้อน่าเสียดายพวกเขาทั้งหมดยังอยู่ไกลจากศิษย์ของท่านมาก มันก็เป็นเพียงแค่ความแตกต่าง มันเป็นเพียงแค่ความแตกต่างของสำนักฝ่ายธรรมะและสำนักฝ่ายธรรมเท่านั้นลู่โจตอบกลับ ข้าเองก็คิดเช่นนั้นเมื่อทุกคนเดินมาถึงโต๊ะหินและมานั่งนะครับตอนนี้ถูกจัดเตรียมไว้อย่างดีที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลู่โจและหยุนเทียนลั่วได้นั่งลงคนอื่นได้ตามมานะครับยืนอยู่ใกล้ๆด้วยความเคารพเพียงแค่นั้นพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรหยุนเทียนลั่วจ้องมองไปที่เล่งลั่วและฟาลี่เทียนก่อนจะมองไปที่ฮั่ววูเตาที่อยู่ห่างออกไปท้ายสุดแล้วเขาก็ได้พูดขึ้นพี่จีมีธุระอะไรกันอะไรกันที่พาท่านมาถึงที่นี่ได้ เหล่าสาวกของสำนักลั่วได้เสิร์ฟชาและผลไม้กับลู่โจนะครับ ในระหว่างที่หยุนเทียนลั่วกำลังสนทนาอยู่เมื่อเห็นสาวกคนนั้นหยุนเทียนลั่วก็ได้โบกมือขึ้นพุฟ ช่องว่างทุยของว่างและชานะครับได้กระแทกไปที่หน้าของสาวกคนนั้นสามหาว สาวกของสำนักลั่วนะครับได้คุกเข่าลงในทันทีตัวเขาสั่นกลัวและไม่กล้าจะเคลื่อนไหวหยุนเทียนลั่วได้พูดออกมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลึก ได้โปรดขอโทษด้วยให้กับสาวกที่ไม่เอาไหนของข้าพี่จีเด็กๆน่ะมันไม่รู้ธรรมเนียม เป็นเรื่องธรรมดาแน่นอนนะครับในระดับที่พวกเขาทั้งคู่อยู่อาหารว่างอย่างผลไม้และชาไม่ใช่ของที่เหมาะที่จะเสิร์ฟอีกต่อไปลู่โจไม่ใช่คนที่คิดเล็กคิดน้อยตัวเขาได้พูดกลับไป ไม่เป็นไรหรอกข้ามาที่นี่ก็เพื่อมาหาเจ้า ข้าไม่ได้ต้องการจะเห็นเจ้าสั่งสอนสาวกของตัวเอง ขอบคุณมากพี่จีท่านพูดถูกแล้ว งั้นเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เป็นความคิดที่ดีพี่จีทั้งสองต่างพูดคุยกับทั้งสองต่างก็พูดคุยสบตากัน การสนทนาของยอดคนทั้งสองนะครับทำให้เราสาวกรวมไปถึงผู้ที่อยู่ที่นี่ต่างก็อยากรู้อยากเห็น ทุกคนล้วนแล้วแต่สงสัยว่าสองคนนี้จะคุยอะไรกัน อะไรกันที่สำคัญให้มากพอที่ทำให้ปรมาจารย์ทั้งสองต้องมาเจอหน้ากันแบบนี้ เหล่งลัวได้โบกมือในทันทีนะครับ ในตอนนั้นเองม่านพลังก็ได้ล้อมรอบขวางกันพวกเขากับเหล่าฝูงชนเอาไว้ เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับ สาวกของสามสำนักต่างก็รู้สึกผิดหวัง พวกเขานะครับทำได้เพียงแค่มองดูอยู่ห่างจากภายนอก แม้แต่ผู้นำของสามสำนักเองยังไม่แตกต่างอะไรกับสาวกหรือ <coughs> เล่งลั่วนะครับ ได้กางม่านบาเรียนะครับ ก็คือคล้ายๆกับ ม่านกันเสียงนะครับ ตอนนี้เสียงการพูดของลู่โจกับ หยุนเทียนลั่วไม่สามารถดังออกมาข้างนอกให้ใครได้ยินแล้วอีกต่อไป และแล้วพระเอกก็ได้เริ่มพูดขึ้น เจ้าเหลือเวลาอีกแค่30 ปี ก่อนจะถึงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่สินะ ลู่โจได้ถามออกมา หยุนเทียนลั่วนะครับถอนหายใจที่ได้ฟังแบบนั้น ก็คงประมาณนั้นแหละ ดูเหมือนว่าข้าจะมีเวลาน้อยกว่าท่านสินะพี่จี แม้ว่าหยุนเทียนลั่วจะเก็บตัวฝึกฝนอย่างสันโดษแต่บางครั้งนะครับเขาก็ได้ยินข่าวในยุทธภพมาบ้าง ลู่โจไม่ได้ปฏิเสธความจริงนี้ จากข่าวลือนะครับที่พูดกันทั่วทั้งยุทธภพลู่โจนั้นอาจจะถึงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่มีอะไรน่าแปลก แต่สำหรับ ตัวเขานะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย ลู่โจจึงพยักหน้าตอบรับไปตามความจริงถูกต้องแล้ว ก็ลู่โจมัน ยังมีอายุอีกนานนะครับตราบใดที่มีการ์ดคืนชีวิต แล้วพี่จีมาที่นี่เพื่อที่จะ หาวิธีขยายขีดจำกัดที่จะมาถึงอย่างนั้นเหรอ หยุนเทียนลั่วได้ตามออกมา หลังจากนั้นตัวเขาก็ได้ส่ายหัว พี่จีท่านน่ะต้องล้อข้าเล่นแน่ถ้าหากท่านไม่ได้คำตอบถ้าหากท่านไม่มีคำตอบข้าเองก็ไม่มีคำตอบ ถ้าหากท่านไม่มีคำตอบข้าเองจะไม่มีคำตอบได้ยังไงกัน เจ้ากำลังฝึกฝนตัวเองไปให้ถึงขั้นที่9อย่างนั้นสินะ ลู่โจได้ตามออกมา เฮ้อข้าได้ตัดใจไปแล้ว หยุนเทียนลั่วกล่าว และแล้วเขาก็พูดต่อ ก่อนที่ข้าจะถึงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ข้าได้สูญเสียแก่นแท้แห่งเลือดไปเกือบ70 ปีแล้ว หลังจากนั้นพลังวรยุทธ์ของข้าก็มีแต่ลดน้อยถอยลงไปอย่างมากข้าไม่มีโอกาสที่จะได้ฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นที่9อีกต่อไปนะพี่จี เล่งลัวและฟาลี่เทียนตางก็สบตากัน ลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้พูดต่อ เจ้าเคยคิดไหมว่าการที่จะฝึกฝนตัวเองให้มีพลังร่างอวตารดอกบัวเก้ากลีบได้นั้นจะต้องเริ่มจากการที่ทำให้อายุขัยของตนลดลง หยุนเทียนลั่วขมวดคิ้วนะครับ แต่ถึงแบบนั้นดวงตาของเขากลับดูสว่างไสวขึ้นมา การเคลื่อนไหวของเขานะครับ ดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง ตัวเขานะครับเคยใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอด ไม่ว่าจะพยายามมองหาคำตอบแค่ไหน แต่ไม่มีใครเลยที่ช่วยหยุนเทียนลั่วได้ ถ้าหากมีคนที่พอที่ให้โอกาส เปิดโอกาสตัวเองฝึกฝนไปจนถึงขั้นที่9ได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นจีเทียนเต้าอย่างไม่ต้องสงสัย ตัวเขารู้สึกสนใจในสิ่งที่ลู่โจพูดมาอย่างมาก แล้วพี่จีล่ะ ได้ลองดูแล้วหรือยัง ลู่โจรูปเขานะครับ ก่อนที่จะตอบกลับไปอย่างเยือกเย็น ข้าน่ะเคยลองมาแล้ว พลังชีวิตของข้าได้หมดลงอย่างรวดเร็ว บางทีข้าอาจจะต้องกลายเป็นกรวดทรายในวันรุ่งขึ้นก็เป็นได้ ใครจะรู้กันล่ะ ลู่โจนะครับก็ได้พูดเหน็บแนมตัวเอง เหล่งลั่วนะครับและฟาลี่เทียนตกใจมากเมื่อรู้เรื่องนี้ เมื่อทั้งคู่ฟังเรื่องจากชายชราทั้งสองคนที่เพิ่งพูดไป ทั้งคู่นะครับได้เหมือนกับเปิดประตูแห่งชีวิตแห่งบานใหม่ ทั้งคู่นะครับเหมือนกับได้เปิดประตูแห่งชีวิตบานใหม่ได้ แต่ถึงแบบนั้นแม้ว่ามันจะเป็นประตูบานใหม่ แต่ภายในนั้นนะครับกลับไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืดหยุนเทียนลั่วก็ตกตะลึงเชกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นตัวเขาก็ได้ถอนหายใจออกมา ไม่ต้องห่วงไปหรอกพี่จี บางทีนะข้าเองอาจจะตามท่านมาทันแล้วก็ได้